สวัสดีค่ะ วันนี้ BECQuickReview นะคะ จะมาแนะนำวิธีการวัดขนาดและวิธีการใส่ KRUUSE Rehab Knee Protector ค่ะ การวัดขนาดสนับเข่านะคะ ก็จะวัดทั้งหมด สี่ ตำแหน่งหลักๆด้วยกันนะคะ ก็คือความกว้างของต้นขาด้านบนสุดนะคะ ความกว้างของบริเวณเหนือข้อเท้านะคะ แล้วก็ความยาวระหว่างตำแหน่งที่หนึ่งเมื่อกี้ถึงตำแหน่งที่สองนะคะแล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายก็คือจะวัดตรงต้นขาถึงบริเวณกลางหลังค่ะ ตำแหน่งแรกนะคะ เราจะวัดที่ความกว้างของต้นขาด้านบนสุดค่ะ ตำแหน่งที่สองนะคะ ก็คือจะวัดความกว้างของบริเวณเหนือข้อเท้าค่ะ ตำแหน่งที่สามนะคะ ก็จะวัดความระยะจากบริเวณเหนือข้อเท้าถึงต้นขาด้านบนสุดค่ะ ตำแหน่งที่สี่นะคะ ก็คือจะเป็นการวัดความยาวของสายรัดนะคะ เราก็จะวัดจากต้นขาด้านนอกนะคะ อ้อมไปที่ต้นขาด้านในค่ะ วิธีการใส่ KRUUSE Rehab Knee Protector นะคะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องดูข้างก่อนนะคะ ว่าเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวา โดยดูจากสัญลักษณ์แถบของ KRUUSE นะคะ ถ้าแถบของ KRUUSE อยู่ด้านซ้ายจะเป็นสำหรับเข่าข้างซ้ายนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปลดตัวแถบล็อกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็สวมไปที่บริเวณขาของน้องค่ะ จับให้ขอบด้านบนอยู่ที่บริเวณต้นขาด้านบนสุดนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดแถบให้กระชับนะคะ เอาสายรัดนะคะ อ้อมตัวนะคะ แล้วก็มาปิด เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หากตรงสายรัดตรงนี้เหลือเยอะนะคะ ก็คือสามารถตัดทิ้งได้ตามความยาวที่ต้องการค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ BECQuickReview ในวันนี้ ฝากคุณหมอกดติดตามช่องทาง Official ของบริษัท Best Equipment Center จำกัดด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ